รถราง ก็ชมเมืองนะครับ
อยู่เลยนะครับ
ก็เดี๋ยว อยู่รถราง
ครับเสียงระฆังยก
รถราง
ตอนนี้ก็รถก็เริ่มจะออกแล้วนะครับก็
นี้ นะครับขออนุญาตเก็บค่า
ออก
มี
บริการครับผู้ใหญ่
มะเขือ
ออก
สี่สิบ
เทศครับ
ออกจากไหนครับ
นะครับเด็ก ยี่สิบเด็กในครรภ์ไม่เก็บมา
ออกจากวัด
แปด ปี
อะไรวะ
นะครับเข้าปี
พระพุทธชินราชนะครับ
พระพุทธชินราชนะครับ
ที่เก้าแล้ว
เดี๋ยวขอเก็บค่าโดยสารก่อนนะครับ
นะครับ
ครับผม
คนละสี่สิบบาทครับ
คนละคนละสี่สิบบาท
ครับก่อนที่เราจะออกไปเดินทางชมเมืองพิษณุโลกนะครับหรือเมืองแห่งสวงสวรรค์นะครับบางท่านก็ไปไหว้พระพุทธชินราชมาแล้ว
เดี๋ยวจ่ายให้ถ่ายไปก่อน
และยังไม่ได้เข้าไปกราบไหว้พระเหลือนะครับความเชื่อถ้าได้ไปกราบไหว้ก็จะได้มีความเหลือกินเหลือใช้นะครับอายุยืนนาน ครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังแผงลอตเตอรี่นะครับเป็น พระอยู่ในโลงศพและมีพระบาทยื่นออกมานะครับมีวิธีการกราบไหว้ ครับกราบที่พื้นสามครั้งนำหน้าผากมาแตะที่พระบาทของท่านอธิษฐานสิ่งใดสมดังความปรารถนา นะครับ ครับใจกลางของวัดนี้ครับพระปางทรงฝักข้าวโพดนะครับที่เห็นสีเหลืองๆหรือสีทองทองนะครับไม่ใช่สีหรือเอาธงมาติดแต่อย่างใดนะครับกระเบื้องโทเซซี่สั่งมาจากประเทศอิตาลีนะครับกระเบื้องนิ้วคูณนิ้วบูรณะยี่สิบหกล้านบาทด้วยกันนะครับตอนนี้เราเก็บค่าบริการเสร็จหรือค่าโดยสารเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปขออนุญาตถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ครับและวันนี้เราจะ ออกไปเดินทางชมเมืองพิษณุโลกทั้งสองฝั่ง ฝั่งทิศตะวันออก และฝั่งทิศตะวันตก นะครับ
อันนี้ก็เป็นการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ
ครับและที่สร้างวัดใหญ่
ผมว่าน่าจะเหมือนกับที่ราชบุรีนะครับ
นะครับซึ่งอยู่ทางด้านหลังรถรางคันสีฟ้าครับตำหนักของพระมหาธรรมราชา
ครับ น่าจะเหมือนครับ ปิดปิดรายการก่อนครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันใน
นะครับหรือพญาลิไทย
ครับ
นะครับ